สวัสดีครับผม มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนู ผัดไก่ใส่ใบโหระพาครับ ตอนนี้กำลังผัดเครื่อง ผัดเครื่องหอมๆ ครับ แล้วก็สิเอาไก่ลงไป ได้ที่แล้ว ฮะ เอาไก่ลงไปครับ โอ้ อย่างหลาย ทำการผัดผสมให้เข้ากัน โอ้ ได้ที่แล้วครับ แล้วก็สิทำการปิดฝา ปิดฝาแล้วก็รอสักครู่ให้มันสุกจักหน่อยก่อนครับ แล้วก็สิทำการปรุงครับ ผงปรุงเฮามีผงชูรสใส่ไปเลย ช้อนหนึ่ง สองช้อนก็ได้ แล้วแต่คนมักคนแซ่บ ผงชูรส ตามด้วยน้ำตาล ประมาณจักช้อนหนึ่ง ตาลรสดี ใส่รสดีลงไป ซอส ซอสหอย ใส่ลงไป ปลา คนเข้ากันครับ ไก่ซื้อมาเนี่ยก็เป็นคอไก่ ซื้อใส่ตู้เย็นมาแต่โดนแล้ว บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ เฮ็ดลองเบิ่งนะ ยอด ยอดครับ แซ่บแล้ว รสชาติได้โอเคแล้ว เฮาก็สิใส่ผักลงไปครับ ใบโหระพา ใบโหระพาเฮาก็ปลูกเอง ปลูกจากสวน ทำการคนอีกรอบหนึ่งครับ สีสันก็สิประมาณนี้ครับ เป็นจั่งใดครับ น่าทานบ่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทำการตักใส่ถ้วยครับ
เมาหมดเลยได้มื้อนี้
ผัดไก่ ผัดข้อไก่ใส่ใบโหระพา
เอาที่มาฟังมื้อนี้บ่
สีสัน เบิ่งสีสันครับ น่าทานบ่
ข้อยเมาหมดเลย มื้อนี้เจ็บคอเลย มาเนี่ยเขา